โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ KE นะครับผม วันนี้เจอกับรัฐ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะ ไป เราเตรียมตัวไปลุยกัน มี favorite ไว้อยู่ ตรงนี้น่าสน อ้าว อันนี้โล่ไปละเสียดาย โอเค สิบเก้าวิ อันนี้อ่อนไหมเนี่ย รอบนี้ แปดนาทีที่แล้วนะ ไม่อ่อนแน่เลยวะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย ลุย เริ่มจากไอ้นี่แหละ ลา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  เฮ้ย มีเพื่อนมาด้วยวะ ทุบ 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 โอเค เข้าไหมวะ เข้าแหละ แล่นก่อนละ เฮ้ย มีนี่มาด้วย แล่นต่อ มานี่ต่อ เฮ้ย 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 ปึ๊บ ปึ๊บ หนี เฮ้ย มีนี่อีก เฮ้ย เยอะว่ะ เฮ้ย ทำไมเริ่มเยอะวะ ตอนแรกไม่เห็นเยอะเลย ไป เราต้องเน้นความเร็ว ไป อ่ะ เรามาดู report กันนะครับทุกคน นั่นไง fail ไปเลย ตีอันนี้ดันถึงก่อน โอ้ ทีสิบกันด้วย อ่ะ อ๋อ มีคนเลน หลังจากทีสิบแม่งก็ไม่มีอะไรละ โอ้ fighter ไปก็ไปเก็บเศษคนอื่นละ ไม่ได้ไทเทเนียมด้วย โอ้ อันนี้ยังพอได้อยู่นะ โอ้ ไม่ได้อะไรเลย โอ้ อันนี้ได้ไทเทเนียมว่ะ ยังอยู่ไหมเนี่ย เหลือแค่นี้ ไม่มีอะไรละ นี่นี่ เขาลุยตีกันนะ เกตมาว่ะ เกตเอาว่ะ สู้หน่อยเกต ไหนดูสิ โอเค จะสู้ได้ไหม ปั๊บ นั่นไม่เข้า ว่าแล้ว คากุย่ามันเก่ง เดี๋ยวดิ กากุย่า เอ้ย ลดเยอะอยู่นะ เอาสักปื้บดีไหม <laughs> ตีเขาจริงดิเฮ้ย <laughs> อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว มันก็ต้องลองหน่อยใช่ไหมทุกคน มันก็ต้องลอง ของอย่างนี้มันต้องลองหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีคนวาร์ปลง เฮ้ย มีคนมาตีว่ะ นั่นไง มันตีกันทั่วราชอาณาจักรจริงๆ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ มีคนมาตีอันนี้วะ แปลว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีมาตี มันไม่หนีอะวะ มันมาตีแถวๆเนี้ย จากแถวๆเนี้ย อย่าบอกนะมึงมาตีจากเทรดอะ เฮ้ย เขาสู้กันที่รัฐนั้นเยอะแยะเลยวะ กูควรไปไหมเนี่ย เอ๊ะ มันมาจากไหนวะ โอ้โห โคตรไกล อย่าบอกนะ มึงมาจากเทรดอะ เชี่ยมาจากเทรดเลยเหรอ มันได้ด้วยเหรอวะมาจากเทรดอะ ทำยังไงให้มีฉายาอย่างนี้วะ เออ นั่นแหละ อยากไปตีเหมือนกันนะ <laughs> แต่เสียวสันหลังอยู่วะ อ่ะ ลองสักทีวะ ตีแล้วก็เล่นให้ไว ก็ตีอีก ไป นี่แล้วก็เล่นให้ไว เราสบายๆอยู่แล้ว เพราะเรามีอำพราง มันไม่เห็นนะ <laughs> นั่นไง จัดไป ก็ยังได้แต้มอยู่นะ แต่ไม่ได้ไทเทเนียมว่ะ อะไรเนี่ย โจ๊กเกอร์ เยปปี้โดน โดนกันหมดละ มีตัวที่ยังโดนไม่เยอะนะ ลุ้นๆเอา มันมาว่าไปไปมาๆเยอะวะ ฮอนนี่ไหมตีเลย อยู่ไหนเนี่ย ฮะ หาไม่เจอว่ะ หลุมฮอนนี่อยู่ไหนวะ ปึ๊บ ตื้อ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 อยู่ไหนวะ เฮ้ย อืม มันมาตีจากไกลๆวะ อะไรวะ อืม โดนไปอีกหนึ่ง เฮ้ย เอ้า เพื่อนโดนตีวะ เชี่ยว่าไปแล้วด้วย เมื่อกี้ไม่ทันว่ะ อืม ว่าไปละ มันต้องมีใครรอตีอยู่แถวนี้แน่เลย ไม่มีฮะ ใช่ ถูกต้อง อันนี้ต้องตีคนนี้ถูกต้อง นั่นไง พูดถึงก็มาเลย อืม <laughs> ปื๊บเข้าไป บ้านไหม้แน่ๆ บอกเลยเจอลูกพี่กู อ้าว ฉลามทองแล้ววะ <laughs> ลูกพี่กูฉลามทองแล้ววะ น่าจะโดนรัวๆแน่ๆอย่างงี้ ตีอีกสิครับผม ลุย ต้องตีอีกแล้ว เอาให้บ้านไหม เอ้ย ไม่ตีเหรอ ตีอีกสิ เฮ้ย โจ๊กเกอร์ โดนลูกเดียวเลยเว้ย อยู่ในเทรดวะ อยู่ในเทรดหมดเลยวะ ไม่ตีอีกเหรอไอ้นี่ ลุยอีกดิ โอ้ยเป็นกูกูตีให้บ้านบินไปแล้ว <laughs> We need point to win ซี โอ เอ ใช่นะ เราต้องการ point นะ นี่ดูดิ เรายังอยู่ที่สามอยู่เลยอะ แล้วที่หนึ่งมันได้ห้าแต้มอะ คือได้มากมากกว่าที่อื่นห้าแต้มอะเนี่ย ต้องที่หนึ่งให้ได้อะ ถ้าห้านี้เราขึ้นมาเลยนะ เข้าไปสองกิกกว่ากันแล้ว เรายังไม่เท่าไหร่เอง ต้องดูรุ่งอรุณคืนนี้ด้วย รุ่งอรุณคืนนี้จะมัน โอ้ยยังไม่เปิดกล่องสามนี้เลยวะอืมตีอีกแล้ว เรื่อยๆ เท่าไหร่วะ ไหนดูดิ สิบห้าวะ รอบนี้สิบห้าวะ เฮ้ย มีคนเสริมด้วยว่ะ พาวันไปตีเหรอ พาวันตีไม่เข้าหรอก อะไรนะ ยูเพ ดูดิจะตีเขาได้ไง Status แค่นี้จะไปสู้ไอ้สามพันได้ไงพาวัน มันรีฟิลทหารด้วยเนี่ย แปลว่ามันอยู่เว้ย แล้วมันให้อันนี้ตี อ๋อ station at you ดูชัวร์อยู่แล้วไม่ต้องรอดอยู่แล้ว I need you to go ใครจะไปตีมันได้ มีแค่ลูกพี่เท่านั้นแหละ ต้องให้ลูกพี่ตี อันนี้มันใจดีเกินอ่ะ มันตีแบบ ไม่แบบ ไม่ได้รีบซีโร่อ่ะ ไม่ได้รีบบินอ่ะ ตีแบบชิวๆ ชิวๆ Let other attack you อ๋อ เฮ้ย มันหาเจออีกแล้วเว้ย อ๋อ ไม่ใช่หาเจอ ตกใจ นึกว่าหาเจอ อืม ไม่มีเลยวะ เขาแลกแต้มไปหมดแล้วมั้ง ดูดิ ที่แลกแต้มมันคนโคตรเยอะอะ เชี่ยเยอะมาก ไม่กะไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย ผมไม่ได้เติมอาร์มซัพพลายด้วยนะรอบเนี้ย เดี๋ยวนะ ขอดู เก้าแปดสอง หน่อยดิ เก้าแปดสอง มีคนไหมวะ อยากแลก เก้าแปดสอง มากกว่า เพราะว่าอึด อึดใช้ไม่เยอะ ก็มีนี่หว่า ก็พอมีอยู่นะ แต่คน คนในนั้นกันเยอะมาก คนล่าแต้มกันเยอะ อะไรวะ มึงไปตีอีกแล้วเหรอ มึงจะตีเขาได้ยังไง พาวัน สรุปมันใช้อันนี้ได้จริงปะเนี่ย มันมีคนเคยบอกผมนะว่ามันใช้อันนี้ได้ ผมว่าไม่น่าได้นะ เดี๋ยวผมหาอีกสักเป้าแล้วกันทุกคน เดี๋ยวลองดูนะ หาอีกสักเป้า ตอนนี้แอนนี่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่มีใครทำอะไรนะ พาวันยืนอยู่ตรงนี้ มีเลนฟอร์สของแอนนี่ นั่นไง โอเค วันนี้ไม่มีอะไร แต่ว่ารุ่งอรุณน่าจะมีมันๆอยู่นะทุกคน ยังไงก็รอชมนะครับผม รุ่ง รุ่งอรุณนะ เจอกันใน เจอ เอ็น ดับเบิลยู เอส นะครับผม แล้วก็ ที สาม อาร์ นะ พี ยู ดับเบิลยู นะ ดู ดูจากพลังทำลายล้างแล้วก็พอๆกันหมดเลยนะ คราวนี้ต้องดูละว่าใครจะฆ่าใครได้ โอเค เดี๋ยวไปทักหาฮอนนี่ดีกว่า มาแลกแต้มกัน โอเคนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย